อันนี้เขาเรียกว่าไก่ตะเภาทองนะคะ อันนี้จะเป็นลูกนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ สวยมากเลย มานี่หน่อยลูก มานี่หน่อย สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวผู้ สามีกับภรรยาสุดที่รักของเขานะคะ อันนี้จะเป็นลูกๆของเขานะคะ ชมสวน สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ ไก่ตะเภาทอง ใครไม่เคยเห็น เราจะพาไปดูนะคะ พาไปเดินชมสวน แม่ก็จะปลูกทุกอย่างเลย เกษตรพอ อ้าวพ่อ ปลา โอ้ยพ่อเอาปลาให้ไก่กิน อุ้ยไก่กินปลา ไก่กินปลา <laughs> หุย มันเสียชีวิตไปแล้ว นี่นี่จะเป็นป่าผักหลอดของเรานะคะ ป่าผักหลอดนี่ นี่เลยนะคะ บรรยากาศ มันก็ผักหลอดล้อมรอบ สวยสุดตาบ้านตีนเขานะคะ ปุ๊บ <laughs> ไก่หาปลากิน ไก่ โอ้ยหนูทำไมหนูชีวิตสั้นอย่างนี้ลูก แม่มาไม่ทันขอโทษด้วยพ่อไก่กินปลา ฮะ เอาอย่างปลาตะเพียนน่ะ
ว่ามัน รอดเหียอยู่วะ
กินด้วยนะ เสียชีวิตไปแล้วหนึ่งเลย นี่นะคะ ฟาร์มไก่ตะเภาทองนะคะ ชิบ ชิบชิบชิบ ที่นานะคะ สมบูรณ์มากเลย